ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมกันดารวิถีบทที่24 เมื่อบาลาอัมเห็นว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพอพระทัยที่จะอวยพรอิสราเอล ก็ไม่ได้ไปเสี่ยงทายเหมือนครั้งก่อนๆ แต่ตรงไปมองดูถิ่นกันดารทันที เมื่อบาลาอัมมองไปเห็นอิสราเอลแยกตั้งค่ายตามเผ่า พระวิญญาณของพระเจ้าก็มาอยู่เหนือบาลาอัม เขาจึงกล่าวคำพยากรณ์ว่า คำพยากรณ์ของบาลาอัมบุตรเบโอ คำทำนายของผู้มีตาสว่าง คำพยากรณ์ของผู้ได้ยินพระดำรัสของพระเจ้า ผู้เห็นนิมิตจากองค์ทรงฤทธิ์ ผู้ล้มลงแล้วตาก็เปิดออก ยาโคบเอ๋ย เต็นท์ของท่านงามยิ่งนัก อิสราเอลเอ๋ย ที่พำนักของท่านงามเหลือเกิน พวกเขาแผ่ขยายออกไปดังหุบเขา ดังอุทยานริมแม่น้ำ ดังต้นกฤษณาซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปลูกไว้ ดังต้นสนซีดาริมน้ำ น้ำจะไหลล้นจากถังของเขา เมล็ดพันธุ์ของเขาจะมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ กษัตริย์ของเขาจะยิ่งใหญ่กว่าอากัก ราชอาณาจักรของเขาจะได้รับการเชิดชู พระเจ้าทรงพาพวกเขาออกจากอียิปต์ พวกเขาทรงพลังเยี่ยงวัวป่า พวกเขาเขมือบชนชาติต่างๆซึ่งเป็นศัตรู หักกระดูกของพวกนั้นเป็นชิ้นๆ พวกเขาทิ่มแทงคนเหล่านั้นด้วยลูกธนู พวกเขาเอนตัวลงนอนเยี่ยงราชสีห์ เยี่ยงนางสิงห์ ใครจะกล้าไปแหย่พวกเขาได้ ขอให้ผู้ที่อวยพรท่านได้รับพร และให้ผู้ที่แช่งท่านถูกแช่ง บาลากโกรธจัด ทุบกำปั้นและตวาดว่า เราเรียกให้เจ้ามาแช่งศัตรู แต่เจ้ากลับมาอวยพรพวกมันถึง3 ครั้ง3 ครา ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้ กลับบ้านไป เราคิดจะปูนบำเหน็จให้เจ้าอย่างงาม แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงขัดขวางไว้เสียแล้ว
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 24 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าท่านกำลังเผชิญสถานการณ์ใดอยู่ และพระเจ้าต้องการจะพูดกับท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดนะครับ อยู่ในข้อที่ 9 พระคัมภีร์บอกว่าผู้ใดที่อวยพรแก่ท่านขอให้เขาได้รับพร ผู้ใดที่แช่งท่านขอให้เขาได้รับคำแช่ง นี่คือสิ่งที่ พระเจ้าบอกกับคนของพระองค์ในพระคัมภีร์เดิม และคนของพระองค์ในพระคัมภีร์ใหม่ก็จะได้รับพระพรนี้เช่นกัน นั่นคือใครก็ตามที่ทำสิ่งที่ดีให้กับคริสตจักร หรือทำสิ่งที่ดีให้กับพี่น้องคริสเตียน เขาจะได้รับพรจากพระเจ้า เหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าเอาน้ำให้พี่น้องคนหนึ่งดื่ม ก็เหมือนกับเอาน้ำให้พระเยซูดื่ม และใครก็ตามที่ทำไม่ดีต่อคริสตจักร หรือต่อพี่น้องคริสเตียน เขาก็จะได้รับการตีสอนจากพระเจ้า โดยชีวิตของเขาก็จะเต็มไปด้วยปัญหาต่างๆมากมาย เหมือนกับที่พระคัมภีร์ข้อ 9 ตอนนี้ ผู้ใดที่อวยพรแก่ท่าน ขอให้เขาได้รับพร ผู้ใดที่แช่งท่าน ขอให้เขาได้รับคำสาปแช่ง ดังนั้นคำพูดนะครับของ เรานั้นมีสิทธิอำนาจที่จะอวยพรหรือที่จะสาปแช่งใครก็ได้ เราจะต้องระมัดระวังคำพูดและการกระทำของเราไม่ให้เป็นครับทำร้ายคริสตจักรของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรของเราหรือคริสตจักร ของคนอื่นก็ตาม ทุกๆคริสตจักรนั้นเป็นคริสตจักรของพระเจ้าทั้งหมด เราจึงต้องระมัดระวังคำพูดของเราให้พูดในแง่บวก ไม่พูดในแง่ลบต่อคริสตจักรอื่น ไม่พูดในแง่ลบต่อพี่น้องที่อยู่โบสถ์อื่น ไม่พูดในแง่ลบต่อผู้นำที่อยู่โบสถ์อื่น เพื่อชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยพระพร บาลากนะครับเจ้าเมืองคนนี้ต้องการให้บาลาอัมพูดไม่ดีต่อ คนของพระเจ้า โดยเสนอเกียรติยศและเงินทองให้เป็นค่าตอบแทน ตอนแรกนั้นบาลาอัมก็ปฏิเสธเกียรติยศจากมนุษย์ เพราะว่าเขาไม่อยากจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่อพระเจ้าและต่อคริสตจักรของพระองค์พี่น้องครับ เราเรียนรู้บทเรียนเรื่องที่หนึ่งก็คืออย่าสนใจเกียรติที่โลกนี้เสนอให้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในหน้าที่การงานความร่ำรวยหรือชื่อเสียง ถ้าสิ่งนั้นทำให้เราทำผิดกับพระเจ้า ถ้าสิ่งนั้นจะทำให้บาลาอัมทำผิดต่อพระเจ้า บาลาอัมควรจะปฏิเสธ ลาภยศชื่อเสียงและการเงินที่บาลากเสนอให้นั่นไม่ใช่สิ่งที่เป็นเกียรติยศที่แท้จริง เกียรติที่แท้จริงจะต้องมาจากพระเจ้าไม่ได้มาจากมนุษย์ เกียรติที่แท้จริงจะต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าเท่านั้นพี่น้องครับงานของมารซาตานคือการเสนอให้เกียรติ ให้ศักดิ์ศรีของโลกนี้แก่เรา นะครับเพื่อจะแลกกับการที่เราไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือทำผิดตามหลักการของพระองค์ แต่เราจะต้องทำเหมือนพระเยซูคือปฏิเสธสิ่งที่มารซาตานเสนอให้พระเยซูนะครับในมัทธิวบทที่4ข้อ8ถึง10นะครับมารซาตานเสนอทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพระเยซูโดยแลกกับการที่พระเยซูต้องยอมนมัสการมารและให้เกียรติมารพระเยซูบอกว่าจะให้เกียรติพระเจ้าเท่านั้น อย่าเสียเวลา พิจารณาข้อเสนอของมารซาตานนะครับพี่น้องสิ่งที่ ไม่ดีจะมาจากมารซาตานเสมอไม่มีสิ่งดีใดที่จะมาจากมารซาตานมันยื่นข้อเสนอให้กับเราแปลว่าข้อเสนอนั้นต้องเป็นข้อเสนอที่ไม่ดีแน่และเราต้องระมัดระวังข้อเสนอที่มารซาตานเสนอมาผ่านคนที่เรารู้จักผ่านเพื่อนร่วมงานผ่านใครก็ตามที่จะทำให้เราทำสิ่งที่ผิดพลาดไปจากพระวจนะของพระเจ้าเหมือนกับที่มันมาเสนอต่อ บาลาอัมให้พูดไม่ดีต่อคนอิสราเอลนั่นเป็นเรื่องที่หนึ่งที่เราเรียนรู้เรื่องที่สองคือ เรื่องของบาลากเจ้าเมืองคนนี้นับว่าเป็นคนที่รู้เรื่องของโลกฝ่ายวิญญาณเป็นอย่างดี เขารู้ว่าการที่กองทัพของเขา จะมีชัยชนะต่อกองทัพอิสราเอลได้นั้น จะต้องชนะในฝ่ายวิญญาณก่อน ต้องมีการทำสงครามในระดับสงครามฝ่ายวิญญาณก่อน ก่อนที่จะออกไปสู้รบจริงๆก่อนที่ทหารของเขาจะไปสู้กับทหารของอิสราเอลจริงๆ เขาจะต้อง ทำสงครามในฝ่ายวิญญาณต้องชนะในฝ่ายวิญญาณก่อนจึงจะชนะในฝ่ายกายภาพนั่นเป็นเหตุที่เขาต้องไปจ้างบาลาอัมให้มาทำสงครามฝ่ายวิญญาณกับกองทัพอิสราเอลและเขาพยายามที่จะทำอย่างนี้ถึง3ครั้งด้วยกันดังนั้นเป็นเรื่องที่บาลากเข้าใจโลกนี้ว่าโลกนี้เป็นถูกครอบครองด้วยมารซาตานสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้เป็นเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณ เปาโลก็พูดกับเราอย่างชัดเจนอย่างนั้นเหมือนกันว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดในเอเฟซัสบทที่6ข้อ10ถึงข้อ17จำได้ไหมครับ เราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดกับเรื่องกายภาพสิ่งที่ตามองเห็นเราต่อสู้กับเทพผู้ครองต่างๆศักดิเทพและเหล่าผู้ครองพิภพในโมหะความมืดของโลกนี้ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณชั่วในสถานฟ้าอากาศดังนั้น เราจะต้องรู้เรื่องนี้การดำเนินชีวิตคริสเตียนหรือการรับใช้พระเจ้าของเราบนโลกนี้จะสำเร็จได้ จึงไม่ใช่เรื่องความตั้งใจ ของเราจึงไม่ใช่เรื่องกำลังของเราเทคนิคของเราอย่างเดียวใช่ไหมครับไม่ใช่เลยรถรบและรถม้าอย่างเดียวพระคัมภีร์บอกว่ารถรบและรถม้าจะนำความมีชัยมาก็หาไม่ได้แต่พระเจ้าเป็นคนนำความมีชัยมาให้ เราไม่สามารถจะต่อสู้ รับใช้พระเจ้าด้วยใช้กำลังของเราเองเราจะต้อง ทำสงครามฝ่ายวิญญาณต้องชนะในฝ่ายวิญญาณก่อนจึงจะชนะในฝ่ายธรรมชาติถ้าเราแพ้ในฝ่ายวิญญาณเราจะแพ้ในฝ่ายธรรมชาติอย่างแน่นอนไม่ว่าจะมีกำลังแค่ไหนก็ตาม เราสิ่งนี้จะช่วยเราได้ยังไงครับช่วยเราได้ครับเมื่อเราออกไปประกาศข่าวประเสริฐเราจะต้องมีทีมหรือคนที่ไปด้วยกันไปกันสองคนคนหนึ่งจะเป็นคนพูดเป็นพยานข่าวประเสริฐคนหนึ่งจะนั่งเงียบๆแต่ในใจนั้นกำลังอธิษฐานทำสงครามฝ่ายวิญญาณ ทำสงครามฝ่ายวิญญาณผูกมัดอำนาจมืดวิญญาณชั่วพระของคนยุคนี้ที่ปิดบังตาใจของคนที่กำลังฟังอยู่นั้นให้เขาเปิดใจออกนี่ก็ทำสงครามฝ่ายวิญญาณเมื่อท่านทำสงครามฝ่ายวิญญาณด้วยการอธิษฐานนั่งเงียบๆแต่อธิษฐานในใจภายนอกดูสุขุมแต่ภายในใจนั้นตื่นเต้นร้อนรนอธิษฐานพูดภาษาแปลก เพื่อ เพื่อนของท่านที่กำลังเป็นพยานเมื่อท่านชนะในฝ่ายวิญญาณก็จะทำให้เพื่อนของท่านนั้นมีฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าและคนฟังก็จะรับเชื่อพระเจ้านี่คือว่า ใช้หลักการนี้ประยุกต์บอกว่าทำสงครามฝ่ายวิญญาณก่อนด้วยการอธิษฐานและเราจะมีชัยชนะในสงครามฝ่ายกายภาพดังนั้นนี่ก็ช่วยได้เมื่อเราไปประกาศข่าวประเสริฐนะเมื่อเราไปวางมือรักษาโรคเมื่อเราเทศนาจัดครูเสดก็จะมีกลุ่มอธิษฐานกลุ่มหนึ่งอยู่เบื้องหลังอธิษฐานตั้งแต่ก่อนวันจัดงาน อธิษฐานอยู่แม้กระทั่งขณะกำลังจัดงานและอธิษฐานหลังจากจัดงานแล้วนี่เรียกว่าทำสงครามฝ่ายวิญญาณ และ เราจะเอาชนะสงครามฝ่ายวิญญาณได้เราจะต้องใช้อะไรครับใช้อาวุธฝ่ายวิญญาณนะครับทั้ง6ประการคืออะไรบ้างครับความจริง อยู่ในเอเฟซัสบทที่4ครับข้อที่14ถึงข้อที่17เป็นอาวุธฝ่ายวิญญาณที่จะต้องทำสงครามฝ่ายวิญญาณคืออะไรบ้างความจริงประการที่1ความชอบธรรมถูกต้องประการที่2ความเชื่อประการที่3ความรอดประการที่4พระวจนะประการที่5และข่าวประเสริฐเป็นประการที่6รวมทั้งการอธิษฐานด้วยเป็นประการที่7ทั้งหมดนี้ก็คือ อาวุธ ฝ่ายวิญญาณที่จะใช้ในการต่อสู้กับสงครามฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับไม่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับท่านปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวปัญหาธุรกิจปัญหางานรับใช้ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณก็ได้ดังนั้นอย่าใช้แต่สติปัญญาอย่าใช้แต่ความสามารถอย่าใช้กำลังแผนงาน ต่างๆของเราเองนะครับการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของเราเองว่าเราจะเอาชนะ สงครามในเรื่องนั้นๆได้เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องของสงครามฝ่ายวิญญาณดังนั้นทำไปควบคู่กันคือขณะที่ใช้ความสามารถใช้ของประทานใช้ความสามารถใช้การวางแผนที่ดีอีกด้านหนึ่งต้องทำสงครามฝ่ายวิญญาณต้องอธิษฐานกับพระเจ้าต้องดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องชอบธรรมต้องใช้พระวจนะของพระองค์ อย่างซื่อสัตย์นี่ก็คือการทำสงครามฝ่ายวิญญาณคำอธิษฐานผูกมัดอำนาจมืดวิญญาณชั่วที่อยู่เบื้องหลังของสิ่งที่เกิดขึ้นและเมื่อเราชนะในฝ่ายวิญญาณเราก็จะชนะในฝ่ายกายภาพอย่างแน่นอนอาเมนไหมครับนี่ก็คือสิ่งที่ผมอยากแบ่งปันกับท่านในวันนี้ทั้งหมด2ประการ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์สอนให้เรารู้ว่าเรากำลังอยู่ในสงครามฝ่ายวิญญาณเราต้องตระหนักเหมือนที่บาลากตระหนักว่าเขาจะเอาชนะกองทัพได้เขาต้องชนะในฝ่ายวิญญาณก่อน จึงจะไปชนะในฝ่ายกายภาพดังนั้นทุกสงครามของเราสงครามเศรษฐกิจสงครามในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวสงครามในเรื่องของการรับใช้พระเจ้าสงครามเรื่องส่วนตัวเรื่องอื่นๆทุกเรื่อง เราจะเอาชนะได้เราจะต้องเอาชนะในฝ่ายวิญญาณก่อนด้วยการใช้อาวุธฝ่ายวิญญาณด้วยการอธิษฐานด้วยการอดอาหารด้วยการเอาพระบิดาเจ้าอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยการนมัสการขอพระเจ้าโปรดอวยพรให้พวกเราตระหนักว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับเทพผู้ครองต่อสู้กับเหล่าวิญญาณชั่วในสถานฟ้าอากาศเมื่อเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณเราจึงจะต้องใช้อาวุธฝ่ายวิญญาณเพื่อจะมีชัยชนะในฝ่ายวิญญาณและแสดงออกมาด้วยการมีชัยชนะในฝ่ายกายภาพขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อประเทศไทยของเราขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับคนไทยทุกๆคนขอพระเจ้าโปรดอยู่ด้วยกับ รัฐบาลในการออกนโยบายในแผนงานต่างๆให้สอดคล้องกับความเป็นไปของสังคมของโรคระบาดที่เกิดขึ้นขอพระเจ้าโปรดให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับโรคโควิดได้โดยรักษาตัวเองไม่ให้มีอันตรายถึงชีวิตขอพระเจ้าโปรดอวยพรการฉีดวัคซีนของรัฐบาลทั้งประเทศให้ครบกำหนดตามจำนวนที่ตั้งใจไว้ขอบพระคุณพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานเผื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราขอสารภาพความบาปที่เราทั้งหลายกระทำต่อพระองค์ไม่รู้จักกับพระเจ้าไม่นมัสการพระองค์แต่ไปนมัสการสิ่งอื่นขอพระเจ้ายกโทษให้กับเราพระองค์ทรงบอกว่าเมื่อเราสารภาพบาปเมื่อเรายกโทษขอการให้อภัยแสวงหาหน้าพระองค์พระองค์จะทรงยกความบาปของเราและรักษาแผ่นดินให้หายขอพระเจ้าโปรดรักษาแผ่นดินไทยให้หายขอพระองค์ทรง ควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนผู้เสียชีวิตขอให้นโยบายต่างๆของรัฐบาลที่ออกมาส่งผลต่อการ ดำเนินชีวิตอย่างดีของคนในประเทศขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมครับเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือเรื่องใดเมื่อเราสั่งเรื่องนั้นก็จะต้องเชื่อฟังเรานะครับเหมือนที่ได้เล่าคำพยานให้พี่น้องว่ามีคนหายโรค จากการที่เราอธิษฐานเผื่อตอนท้ายของมานาจานใหญ่ทุกวันดังนั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันพี่น้องที่เจ็บป่วยที่ไหนนะครับเอามือวางตรงจุดนั้นด้วยความเชื่อเราจะสั่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าให้มันออกไปหรือพี่น้องสามารถจะพิมพ์ชื่อโรคภัยไข้เจ็บของท่านลงมาในช่องคอมเมนต์ระหว่างที่เราอธิษฐานอยู่นี้และขอให้มีความเชื่อเมื่อเราอธิษฐานจบขอให้ท่านหายอาเมนไหมครับ พร้อมนะครับเอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วยนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการบัดนี้เราสั่งให้โรคต่างๆจงออกไปจากร่างกายของเราโรคไมเกรนโรคไซนัสจงออกไปโรคเส้นโลหิตในสมองแตกโรคเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบจงคลายจงหายเป็นปกติคอเลสเตอรอลสูงนะครับความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำจงกลับคืนสู่สภาพเดิมเป็นปกติไตที่ไม่ทำงานไตที่ต้องฟอกตับแข็งไขมันแทรกตับจงกลับคืนสู่สภาพเดิมมะเร็งในทุกจุดของร่างกายจงหายไปเนื้องอกในทุกจุดของร่างกายจงหายไปการปวดตามข้อตามกระดูกรูมาติซึมโรคเกาต์จงออกไปจากร่างกายนี้อาการชาตามแขนอาการชาตามขาตามส่วนต่างๆของร่างกายอัมพาตอัมพฤกษ์จงหาย กลับคืนสู่สภาพเดิมตาที่มองไม่ค่อยชัดตาที่เป็นต้อจมูกไซนัสไมเกรนจงออกไปจากร่างกายนี้ทุกโรคภัยไข้เจ็บของเราที่อยู่ในร่างกายนี้เราขอสั่งให้หายออกไปจากร่างกายนี้โรคกระเพาะอาหารโรคปวดไหล่โรคปวดหลังในนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงออกไปจากร่างกายนี้เช่นเดียวกันเราสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับให้โรคภัยไข้เจ็บของเราหายโรคโควิดให้ไม่เข้ามาแตะต้องร่างกายของท่านได้เพราะพระคริสต์สถิตอยู่ในท่านขอพระเจ้าอวยพรครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ในรายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัยจะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหนและก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัยจะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกัน ไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์